คลื่นความคิดมีพลังจริงหรือ จักรวาลรับรู้การสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไป ลองนึกภาพว่าความคิดของเราทุกครั้งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่กลับปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกไปเสมอ เหมือนกับเวลาที่คุณโยนก้อนหินลงไปในบ่อน้ำ มันจะเกิดคลื่นกระจายออกเป็นวงกว้าง ความคิดของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณคิดอะไรสักอย่าง มันจะกระจายแรงสั่นสะเทือนออกไปในจักรวาล โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเริ่มหันมาสนใจแนวคิดนี้ เพราะพลังงานไม่เคยสูญหาย และความคิดของเราก็มีพลังงานในรูปแบบของคลื่นสมอง ซึ่งสามารถวัดได้จริง คลื่นเหล่านี้ไม่ได้เพียงตัวเลขในเครื่องมือวัดเท่านั้น แต่เป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงสภาวะทางจิตใจ และพลังงานที่เราส่งออกไปสู่รอบตัว หลายคนอาจเคยสังเกตว่าทำไมบางคนถึงมีพลังงานบางอย่างที่น่าดึงดูด พอเขาเข้ามาในห้อง ทุกคนก็รู้สึกสดใส หรืออบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนของความคิดและพลังงานภายในตัวเขาที่แผ่ออกมาโดยตรง ตรงกันข้าม ถ้ามีใครบางคนที่เต็มไปด้วยความกังวล ความโกรธ หรือความเครียด เมื่อเขาเดินเข้ามาในห้อง คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าบรรยากาศมันหนักอึ้งลง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความคิดและอารมณ์ของเรามีพลังจริง และจักรวาลก็รับรู้มันได้ตลอดเวลา เมื่อพูดถึงเรื่องเงินทอง หลายคนพยายามหาคำตอบว่าทำไมทำงานหนักแทบตายแต่ยังไม่รวยสักที สาเหตุหนึ่งคือพลังงานความคิดที่เราส่งออกไป ถ้าในใจเรามีแต่ความรู้สึกขาดแคลน มีแต่ความกลัวว่าจะไม่มีเงินพอ หรือคิดเสมอว่าชีวิตเราเกิดมาไม่รวยหรอก ความคิดเหล่านี้ก็กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับต่ำ และจักรวาลก็ตอบสนองกลับมาตามคลื่นที่เราส่งไป คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคิดอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าคุณคิดถึงความจน ความล้มเหลว หรือการขาดแคลน คุณก็กำลังเชิญชวนให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในชีวิต ในทางกลับกัน หากคุณเริ่มเปลี่ยนคลื่นความคิดให้เป็นพลังบวก เริ่มจากความเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง เชื่อว่าจักรวาลกำลังสนับสนุนให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ และเชื่อว่าคุณมีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับเงินทองและโอกาสที่ดี คลื่นพลังงานแบบนี้จะสูงขึ้น จะสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณส่งความถี่แบบนี้ออกไป จักรวาลจะตอบกลับมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วเป็นการจัดสรรตามแรงสั่นสะเทือนที่คุณได้ส่งออกไป ถ้าเราลองเปรียบเทียบความคิดกับคลื่นวิทยุจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น สมมุติคุณต้องการฟังเพลงสนุกๆ แต่คุณกลับปรับเครื่องวิทยุไปที่คลื่นที่มีแต่ข่าวเศร้า คุณก็ไม่มีทางได้ฟังเพลงที่คุณอยากฟัง ในชีวิตจริงก็เช่นกัน ถ้าคุณอยากได้ความมั่งคั่ง ความสำเร็จและเงินทอง แต่คุณยังปรับคลื่นความคิดไปที่ความกลัว ความขาดแคลนและความสงสัย คุณก็ไม่มีทางดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าคุณเริ่มปรับคลื่นความคิดให้เป็นความสุข ความมั่นใจและความอุดมสมบูรณ์ คุณก็เหมือนหมุนคลื่นวิทยุไปตรงช่องที่ตรงกับเพลงที่คุณอยากฟัง ทุกอย่างจะเริ่มสอดประสานกับสิ่งที่คุณต้องการโดยธรรมชาติ จักรวาลไม่เคยตัดสินว่าใครดีหรือเลว ใครควรได้หรือไม่ควรได้ แต่จักรวาลจะตอบสนองต่อคลื่นที่คุณส่งออกไปเท่านั้น มันเหมือนกระจกสะท้อนที่คอยบอกคุณอยู่เสมอว่า ตอนนี้คุณกำลังสั่นสะเทือนในระดับใด ถ้าคุณอยากรู้ว่าคลื่นความคิดของคุณเป็นอย่างไร ให้ดูที่ชีวิตปัจจุบันของคุณ เพราะชีวิตภายนอกคือผลลัพธ์ที่ตรงกับความคิดภายในที่คุณได้ส่งออกไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด ดังนั้นคำถามสำคัญคือ ตอนนี้คุณกำลังส่งสัญญาณอะไรออกไปสู่จักรวาล ถ้าคุณยังส่งความกลัว ความกังวล หรือความขาดแคลน ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนคลื่นความคิดใหม่ เริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ว่าทุกความคิดที่คุณมีคือพลังงานที่มีผลจริง เมื่อคุณเลือกที่จะคิดเชิงบวก เลือกที่จะเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง เลือกที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณก็กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนใหม่ที่เปิดตัวให้เงินทองและโอกาสดีๆไหลเข้ามาในชีวิต นี่แหละคือความจริงที่ลึกซึ้งของคลื่นความคิดที่หลายคนยังไม่รู้จักดีพอ มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับที่เกินเข้าใจ แต่เป็นกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกวินาที เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความคิด และทุกความคิดที่เลือกคือการปรับคลื่นความถี่ของชีวิต คุณอยากจะหมุนไปที่คลื่นแห่งความขาดแคลน หรือคุณอยากจะเลือกหมุนไปที่คลื่นแห่งความมั่งคั่ง ทุกอย่างอยู่ในมือของคุณเสมอ
อารมณ์คือสัญญาณ รู้ได้อย่างไรว่าอารมณ์ของคุณกำลังดึงดูดหรือผลักไสความมั่งคั่ง ลองหลับตาแล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้คุณกำลังรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณกำลังรู้สึกเบิกบาน สดใส และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คุณจะสัมผัสได้ว่าหัวใจมันเหมือนเบาขึ้น มีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้มากมาย อารมณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณโดยตรงที่บอกว่าคุณกำลังอยู่บนคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง ในทางกลับกัน ถ้าวันไหนคุณรู้สึกกังวล เครียด หรือรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นภาระ อารมณ์เหล่านั้นก็กำลังบอกคุณเหมือนกันว่า คุณกำลังปรับคลื่นไปในทิศทางที่ผลักไสความมั่งคั่งออกไปโดยไม่รู้ตัว อารมณ์เปรียบเหมือนแผงควบคุมที่จักรวาลส่งมาให้เราใช้ เป็นเครื่องมือวัดว่าตอนนี้ ความคิดของเราอยู่ที่ระดับไหน หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าแค่การนั่งนึกบวกๆอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ความจริงแล้ว อารมณ์คือหัวใจสำคัญ เพราะอารมณ์คือพลังงานที่แรงกว่าความคิดล้วนๆ ความคิดอาจเป็นเมล็ดพันธุ์ แต่ถ้าไม่มีอารมณ์หนุนเสริม เมล็ดพันธุ์นั้นก็ไม่งอกเงย คุณอาจจะพูดว่าคุณอยากรวย อยากประสบความสำเร็จ แต่ถ้าลึกๆในใจ คุณยังเต็มไปด้วยความกังวลและกลัวว่ามันจะไม่เกิดขึ้น คลื่นพลังที่คุณส่งออกไปจริง ๆ ก็คือความกลัวและความไม่มั่นคง ไม่ใช่ความมั่งคั่ง การสังเกตอารมณ์ของตัวเองจึงสำคัญมาก เพราะมันคือเข็มทิศที่บอกเราว่าเรากำลังเดินไปทางไหน ลองนึกถึงเวลาที่คุณเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น อยู่ๆมีงานใหญ่เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณตื่นเต้น ดีใจ และเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ อารมณ์แบบนี้คือสัญญาณว่าคุณกำลังเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า แต่ถ้าคุณเลือกที่จะวิตกกังวล กลัวว่าจะทำพลาด หรือคิดว่ามันเกินความสามารถ อารมณ์แบบนั้นก็เท่ากับคุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันยังไม่พร้อมสำหรับความสำเร็จ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็ชัดเจน มันจะกลายเป็นโอกาสที่หลุดมือไป มีหลายครั้งที่ผู้คนสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงไม่เปลี่ยน ทั้งที่พยายามทำทุกอย่างแล้ว คำตอบมักจะซ่อนอยู่ในอารมณ์ประจำวันของเขา คนที่ตื่นมาทุกเช้าแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย เหนื่อยใจ หรือกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา ก็เหมือนกับปรับคลื่นวิทยุไปที่ช่องที่มีแต่เสียงรบกวน ต่อให้คุณพูดหรือคิดบวกสักเท่าไหร่ ถ้าอารมณ์ของคุณยังอยู่ในพลังงานต่ำ คุณก็ไม่สามารถดึงดูดคลื่นของความมั่งคั่งเข้ามาได้ ตรงกันข้าม หากคุณฝึกที่จะรักษาอารมณ์ให้อยู่ในพลังงานสูงเสมอ ไม่ว่าจะด้วยการขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว การยิ้มให้ตัวเอง การฟังเพลงที่ทำให้มีความสุข หรือการนั่งสมาธิเพื่อปลดปล่อยความเครียด อารมณ์ของคุณก็จะค่อยๆ ปรับเป็นพลังงานที่เปิดรับเงินทองและโอกาสใหม่ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือ อารมณ์ไม่ได้โกหก อารมณ์คือกระจกที่สะท้อนคลื่นความคิดที่แท้จริง แม้ว่าคุณจะพูดกับใครว่าคุณมั่นใจหรือมีความสุข แต่ถ้าภายในใจคุณยังเต็มไปด้วยความสงสัยหรือกลัว อารมณ์จะฟ้องออกมาผ่านการแสดงออก สีหน้า น้ำเสียง และพลังงานรอบตัว คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ทันที และที่สำคัญคือจักรวาลเองก็รับรู้สัญญาณนี้ด้วย ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ อย่าหลอกตัวเองด้วยคำพูด แต่ให้เริ่มจากการปรับอารมณ์ภายในอย่างแท้จริง ลองสังเกตดูว่า เวลาที่คุณมีความสุข ความคิดสร้างสรรค์จะผุดขึ้นมาได้ง่าย คุณจะกล้าตัดสินใจมากขึ้น และโอกาสดีๆ มักจะวิ่งเข้ามาหาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เพราะคุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่ที่ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จ ในทางกลับกัน เวลาที่คุณเครียดหรือท้อแท้ คุณจะรู้สึกหมดพลัง ไม่อยากทำอะไรเลย และสิ่งที่เข้ามามักจะเป็นปัญหาหรือเรื่องที่ทำให้หนักใจมากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นการตอบสนองของจักรวาลต่ออารมณ์ที่คุณส่งออกไป การฝึกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติและสังเกตอารมณ์จึงเป็นเครื่องมือที่ส่งพลัง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะมีความสุข แต่คุณสามารถเลือกที่จะสร้างอารมณ์บวกได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะอารมณ์บวกไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า คุณกำลังพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เมื่อคุณทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง คลื่นพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไป และผลลัพธ์ที่เข้ามาในชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม ท้ายที่สุดอย่าลืมว่าอารมณ์คือภาษาที่จักรวาลฟังชัดที่สุด ไม่ใช่คำพูดหรือความคิดที่ปราศจากความรู้สึก แต่คืออารมณ์ที่มาพร้อมกับความคิดนั้นต่างหาก ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองกำลังดึงดูดหรือผลักไสความมั่งคั่ง ให้วัดจากอารมณ์ที่คุณรู้สึกในแต่ละวัน ถ้ามันเต็มไปด้วยความสุข ความมั่นใจ และความสงบ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามา แต่ถ้ามันเต็มไปด้วยความกังวล เครียด หรือความกลัว ก็ถึงเวลาที่คุณต้องหันกลับมาดูแลใจตัวเอง เปลี่ยนคลื่นอารมณ์ใหม่ เพราะชีวิตของคุณจะสะท้อนตามอารมณ์ที่คุณเลือกเสมอ
ทำไมความกลัวขัดขวางพลังงานเงิน และวิธีปลดล็อกความคิดด้านลบ ความกลัวเป็นพลังงานที่มีอำนาจมหาศาล มันเหมือนเงาที่คอยบดบัง ไม่ให้เราเห็นแสงสว่างของโอกาส หลายครั้งที่เราอยากมีเงินมากขึ้น อยากสร้างชีวิตใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ในใจลึกๆ เรากลับเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะไม่มีวันไปถึงจุดที่ต้องการ ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราหยุดนิ่งอยู่กับที่ และที่สำคัญที่สุดคือ มันส่งคลื่นความถี่ต่ำออกไปสู่จักรวาล เป็นการบอกอย่างเงียบๆว่า ฉันยังไม่พร้อมที่จะรับเงินทอง ลองนึกถึงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวไปทำสิ่งใหม่ บางทีเป็นการเริ่มธุรกิจ ลงทุน หรือแม้แต่การเปลี่ยนงาน คุณอาจรู้สึกตื่นเต้นในตอนแรก แต่พอความกลัวเข้ามา มันเริ่มกระซิบว่า ถ้าล้มเหลวล่ะ ถ้าเสียเงินไปล่ะ ถ้าคนอื่นหัวเราะเยาะล่ะ เสียงเล็กๆ เหล่านี้คือพลังที่กัดกร่อนความเชื่อมั่นในตัวเอง และเมื่อคุณปล่อยให้มันครอบงำ มันก็จะกลายเป็นพลังงานหลักที่จักรวาลรับรู้ ผลลัพธ์คือ คุณดึงดูดสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความกลัวมากกว่าความสำเร็จ ความกลัวไม่เพียงแต่ปิดกั้นโอกาสภายนอก แต่ยังปิดกั้นศักยภาพภายในตัวเราเอง เวลาที่คุณกลัว คุณจะรู้สึกเหมือนพลังงานถูกบีบอัด ทำอะไรไม่ออก ไม่กล้าลงมือ และไม่กล้าเสี่ยง ทั้งที่จริงๆ แล้ว ความมั่งคั่งมักเกิดจากการกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ถ้าเรายอมให้ความกลัวนำทาง เราก็จะอยู่ในที่เดิมซ้ำๆ เหมือนเดินอยู่ในวงกลมที่ไม่มีทางออก แล้วจะปลดล็อกความกลัวเหล่านี้ได้อย่างไร
สิ่งแรกคือคุณต้องยอมรับก่อนว่า ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ ทุกคนมีความกลัว แต่ต่างกันที่บางคนเลือกที่จะถูกมันควบคุม ขณะที่บางคนเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเอง ถ้าคุณมองมันแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ความกลัวไม่ใช่กำแพง แต่เป็นประตูที่คุณต้องเดินผ่าน เพื่อไปสู่ระดับใหม่ของชีวิต อีกวิธีหนึ่งที่สำคัญคือ การเปลี่ยนความคิดด้านลบที่มากับความกลัว ความคิดอย่างเช่น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีทุนพอ หรือฉันไม่คู่ควรกับความร่ำรวย ล้วนเป็นโปรแกรมเก่าที่ถูกบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกจากประสบการณ์ในอดีต บางครั้งมันมาจากครอบครัว สังคม หรือคำพูดของคนรอบข้าง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความจริงที่ตายตัว คุณสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ได้ด้วยการเลือกความคิดใหม่ เช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่เก่งพอ ให้เปลี่ยนเป็นว่า ฉันพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่คู่ควร ให้เปลี่ยนเป็นว่า ฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับความร่ำรวยเหมือนใครๆ การเปลี่ยนประโยคเล็กๆ ในใจ สามารถเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไปได้อย่างมหาศาล เครื่องมืออีกอย่างที่ช่วยปลดล็อกความกลัวได้คือการฝึกสติ เมื่อคุณรู้สึกว่าความกลัวกำลังครอบงำ ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ความกลัวนี้เป็นเรื่องจริงในตอนนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ความกลัวไม่ได้เกิดจากปัจจุบัน แต่มาจากจินตนาการถึงอนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อคุณรู้ทัน คุณจะค่อยๆ ปลดพลังของมันออกไป และกลับมาควบคุมจิตใจตัวเองได้ ที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ แม้จะกลัวก็ตาม การก้าวเล็กๆ ไปข้างหน้าคือวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความกลัว เพราะทุกครั้งที่คุณก้าวออกไป คุณจะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ความกลัวที่เคยใหญ่โตในใจ มันไม่ได้มีพลังมากอย่างที่คิด และทุกครั้งที่คุณพิชิตความกลัวได้ คุณจะสร้างพลังงานใหม่ที่เป็นความมั่นใจและศรัทธาในตัวเอง ซึ่งนั่นคือคลื่นที่ตรงกับพลังงานเงินโดยตรง จำไว้ว่าความกลัวเป็นเหมือนหมอกควันที่บดบังแสงอาทิตย์ มันไม่ได้ทำให้แสงหายไปจริง ๆ เพียงแต่บังตาคุณไม่ให้มองเห็น เมื่อคุณเลือกที่จะเผชิญหน้า ปล่อยวางและเปลี่ยนความคิด ความมั่งคั่งก็ยังคงอยู่ตรงนั้น รอให้คุณเปิดใจรับมันเสมอ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกกลัว อย่ามองว่ามันคือกำแพง แต่มองว่ามันคือสัญญาณว่า คุณกำลังก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ของชีวิต จงใช้ความกลัวเป็นแรงผลัก แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นแรงดึงรั้ง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความคิดด้านลบให้เป็นพลังบวก ปลดล็อกความกลัว และก้าวออกไปด้วยความมั่นใจ คุณก็จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทอง โอกาส และความสำเร็จเข้ามาอย่างไม่มีสิ้นสุด
สมาธิและการหายใจลึกๆ เทคนิคเปลี่ยนความถี่ความคิดให้อยู่ในพลังบวก เคล็ดลับปรับคลื่นจิตประจำวัน เพื่อส่งสัญญาณดึงดูดเงินทองอย่างต่อเนื่อง ทุกวันคือโอกาสใหม่ ที่เราจะปรับพลังงานของตัวเอง ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากดึงดูดเข้ามาในชีวิต บางคนอาจคิดว่ามันยาก ต้องใช้เวลา ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม แต่ความจริงแล้ว การปรับคลื่นจิตไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานหรือซับซ้อน เพียงแค่คุณมีความตั้งใจ และฝึกให้เป็นนิสัย คลื่นความคิดของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง การเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดคือ การตื่นเช้าด้วยความรู้สึกขอบคุณ ก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข่าวสาร หรือสื่อโซเชียล ลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันขอบคุณที่ยังได้หายใจ ได้มีร่างกายแข็งแรง ขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่อบอุ่น หรือแสงแดดยามเช้าที่ลอดเข้ามาในห้อง การเริ่มต้นวันด้วยพลังแห่งความกตัญญูจะทำให้คลื่นพลังงานของคุณสูงขึ้นทันที และความรู้สึกนี้จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆตลอดทั้งวัน ต่อมาคือการจินตนาการความมั่งคั่ง ไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่เป็นการปรับจิตใต้สำนึกให้เชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้น ลองใช้เวลาเพียง ห้า นาที หลับตาแล้วเห็นภาพตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากได้ อาจเป็นบ้านหลังใหม่ การเดินทางท่องเที่ยว หรือการมีเงินพอที่จะช่วยเหลือครอบครัว จินตนาการให้ละเอียดที่สุด จนคุณรู้สึกได้ถึงความสุขที่มันมอบให้ การที่คุณรู้สึกเหมือนได้มันจริง ๆ คือการส่งสัญญาณพลังงานที่ทรงพลังออกไปยังจักรวาล อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ การใช้คำยืนยันในเชิงบวก หรือ affirmations เมื่อคุณพูดซ้ำๆคำที่เต็มไปด้วยพลังเช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เงินทองไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายคำเหล่านี้จะเข้าไปแทนที่โปรแกรมเก่าในจิตใต้สำนึก และยิ่งคุณพูดพร้อมกับอารมณ์แห่งความมั่นใจ มันก็จะสร้างคลื่นความถี่ที่ตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนา นอกจากนี้ยังมีการดูแลร่างกายและพลังงาน เพราะคลื่นพลังงานไม่ได้มาจากความคิดและอารมณ์เท่านั้น แต่มาจากสุขภาพกายด้วย ลองออกกำลังกายเบาๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และหมั่นหายใจลึกๆ เมื่อร่างกายแข็งแรง พลังงานในตัวคุณจะไหลเวียนดี และจิตใจก็จะสดใสมากขึ้น ท้ายที่สุดคือ การเข้านอนด้วยความสงบและขอบคุณ ก่อนปิดตา ลองทบทวนสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น แม้มันจะเล็กน้อยก็ตาม เช่น การได้ยินคำพูดที่ทำให้ยิ้ม การได้ทำงานสำเร็จ หรือแม้แต่การได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เมื่อคุณจบวันด้วยพลังงานบวก จิตใต้สำนึกของคุณจะเก็บคลื่นนั้นไว้ตลอดทั้งคืน และมันจะเป็นแรงส่งให้คุณดึงดูดสิ่งที่ดียิ่งกว่าเข้ามาในวันถัดไป การปรับคลื่นจิตไม่ใช่เรื่องที่ทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการดูแลพลังงานของคุณทุกวันเหมือนการรดน้ำต้นไม้ เมื่อคุณดูแลสม่ำเสมอ ความมั่งคั่งก็จะเติบโตในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้ตัว หลักฐานจากวิทยาศาสตร์พลังงาน ที่เชื่อมโยงความคิดกับการสั่นสะเทือนจริง บางคนอาจสงสัยว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อ หรือเป็นเรื่องลึกลับที่ไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ความจริงแล้ว วงการวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆว่า ความคิดและอารมณ์ของเรามีพลังงานจริง และมันสามารถส่งผลต่อโลกภายนอกได้อย่างแท้จริง สมองของเราผลิตคลื่นไฟฟ้าที่เรียกว่าคลื่นสมอง ซึ่งสามารถวัดได้ด้วยเครื่อง อี อี จี คลื่นเหล่านี้มีหลายระดับ ตั้งแต่เดลต้า ทีตา อัลฟา เบต้า ไปจนถึงแกมมา แต่ละระดับสะท้อนถึงสภาวะทางจิตใจที่แตกต่างกัน เช่น ความสงบ ความตื่นตัว หรือความสร้างสรรค์ และที่น่าสนใจคือ คลื่นสมองเหล่านี้สามารถซิงก์กับพลังงานรอบๆได้ เมื่อคุณอยู่ในอารมณ์บวก คลื่นสมองของคุณจะมีความถี่ที่สอดคล้องกับการสร้างสรรค์ และการดึงดูดโอกาสใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยด้านฟิสิกส์ควอนตัมที่บอกเราว่า ทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา วัตถุที่เรามองเห็นเป็นของแข็ง จริง ๆ แล้วก็ประกอบด้วยอนุภาคเล็ก ๆ ที่สั่นอยู่ในความถี่ที่ต่างกัน ถ้าทุกสิ่งคือพลังงาน ก็หมายความว่าความคิดและอารมณ์ของเราที่เป็นพลังงานเช่นกัน สามารถโต้ตอบกับโลกภายนอกได้ มีการทดลองที่โด่งดัง เช่น การทดลองน้ำของมาซารุเอโมโต ที่แสดงให้เห็นว่าน้ำตอบสนองต่อคำพูดและความคิดที่แตกต่างกัน เมื่อน้ำได้รับคำพูดที่ดี เช่น ความรัก ความขอบคุณ มันก่อรูปเป็นผลึกที่สวยงาม แต่เมื่อน้ำได้รับคำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผลึกที่เกิดขึ้นกลับบิดเบี้ยวและไม่สวยงามเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่สสารก็สามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนจากความคิดและอารมณ์ของเราได้ อีกหลักฐานหนึ่งคือ การวิจัยเรื่องคลื่นหัวใจ ซึ่งถูกวัดโดยสถาบัน HeartMath ในสหรัฐอเมริกา พวกเขาพบว่าหัวใจของเรามีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมากกว่าสมองหลายเท่า และสนามนี้เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์ที่เรามี ถ้าเรามีความรัก ความสงบ และความสุข สนามพลังงานจะกว้างไกลและสอดคล้อง แต่ถ้าเราเต็มไปด้วยความเครียดและความกลัว สนามพลังงานจะหดแคบและไม่สม่ำเสมอ สิ่งนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับการที่จักรวาลตอบสนองต่ออารมณ์ และความคิดของเรา ดังนั้นสิ่งที่หลายคนเคยคิดว่าเป็นเพียงความเชื่อทางจิตวิญญาณ แท้จริงแล้วกำลังได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดของเรามีพลังงานจริง และมันสามารถเปลี่ยนสภาพความเป็นจริงได้ เมื่อคุณเชื่อในสิ่งนี้ และเริ่มปรับความคิดและอารมณ์ให้เป็นบวก คุณไม่ได้แค่ทำตามความเชื่อ แต่คุณกำลังใช้กฎธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์เองก็กำลังยืนยัน ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมของกฎแรงดึงดูด หรือจากมุมของวิทยาศาสตร์พลังงาน ความจริงก็เหมือนกันคือ ความคิดและอารมณ์ของคุณ คือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไป และโลกภายนอกก็คือกระจกสะท้อนกลับมาว่า คุณกำลังสั่นสะเทือนในความถี่ใด เมื่อคุณปรับความคิดไปที่ความมั่งคั่ง และความสุข ชีวิตคุณก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างแน่นอน ทุกความคิดคือพลังงานที่คุณส่งออกไป ทุกอารมณ์คือสัญญาณที่บอกจักรวาลว่า คุณพร้อมจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย และความขาดแคลน จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อมั่น ขอบคุณ และส่งสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดูดดึงเงินทองและโอกาสเข้ามาอย่างไม่รู้จบ คุณได้เรียนรู้แล้วว่า ความคิดมีพลัง ความถี่ของอารมณ์คือเครื่องวัด ความกลัวคือกำแพงที่ต้องก้าวข้าม คำพูดคือคาถาที่สร้างแรงสั่นสะเทือน จินตนาการคือการปลูกเมล็ดพันธุ์ล่วงหน้า และวิทยาศาสตร์เองก็กำลังยืนยันว่าทุกสิ่งที่เราส่งออกไป มันสะท้อนกลับมาเป็นความจริงของเราเสมอ ดังนั้นตั้งแต่วินาทีนี้ไป จงเลือกความคิดที่เติมพลัง จงเลือกอารมณ์ที่ยกระดับ และจงเชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะจักรวาลไม่เคยปฏิเสธใคร มันเพียงแต่สะท้อนสิ่งที่คุณเป็นกลับมาเท่านั้น หากคุณพร้อมจะเดินทางไปกับความลับแห่งแรงดึงดูด ถอดรหัสพลังงานเงิน และเปลี่ยนชีวิตด้วยการปรับคลื่นจิต ติดตามเราไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับ ที่จะปลดล็อกประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง